จริง moment ตอนที่ทราบเพศใช่ไหมคะจริงๆคือเราเราไม่ได้ไม่ใช่วิธีธรรมชาติเนาะเป็นการทำ
ค่ะ
อิกซี่ดังนั้นก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ
ครับ
baby จะต้องแข็งแรงก็คือตัวอ่อนที่ได้มาเราพยายามจะเลือกตัวถามคุณหมอว่าตัวไหนที่แข็งแรงที่สุดแล้วเผอิญว่าตัวที่แข็งแรงที่สุดอ่ะเป็นผู้หญิงพอดี
อืม อ๋อ เข้าทางคุณพ่อเลย
พ่อต้องการมาก
เขาทางคุณพ่อเลย
ต้องการมาก อยากมีลูกไว้อยากมีลูกลูกสาวไว้ปราบตัวเอง
อ่า
แบบนั้น จะได้กลับบ้านเร็วๆไง
นี่ยังปรับไม่ได้อีกเหรอ
โอ
เอ้อเห็นไหมล่ะ
ย คูณสองไปเลยเมียจ๋า คูณสองไปเลย
ซึ่งก็สมหวังทั้งคุณแม่ด้วยคุณแม่ก็
ครับ
ปรับปลื้ม
ใช่ คือจริงๆคือผู้หญิงผู้ชายก็ได้ค่ะแค่อยากให้เขาแข็งแรงแต่เนี่ยเขาอยากได้ผู้
อืม
ผมอยากได้ผู้หญิง
หญิง
อืม
ชอบผู้หญิง ชอบมาก
พอได้ผู้หญิงแล้วมัน fulfill ยังไงพี่มา
โอ้โห ทุกวันนี้แบบดูคลิปทั้งวันเด็กผู้หญิง
ดูแต่คลิปเด็กผู้หญิง
เวลาไปรีวิวข้างนอกไปเดินตามงานวัดแล้วเจอลูกเด็กผู้หญิงก็จะเดินเข้าไปเล่นลูกกับลูกเขาอะไรเงี้ย
เออ เออ
แล้วเวลาเด็กผู้หญิงซบบนไหล่แล้วแบบรู้เลยว่าตายอ่ะแบบช็อตจะทำอะไรไม่ได้
แต่เขา อ่าแต่เขาบอกว่ามีลูกผู้หญิงต้องไว้หนวดไว้อะไรนะ
เรียบร้อย ไม่เป็นไรเลยครับไม่
ขึ้นไม่มีหนวดไว้ไว้ไม่ค่อยขึ้น
เมียแฟนเมียไม่ชอบด้วยเวลาหอมว่าอย่าโดนเจ็บอะไรเงี้ย
อ๋อมัน
ไม่น่าไว้ได้อ่ะ
มันเป็น feel จักรจี้ไม่ได้เลย
จักรจี้ไม่ได้เลยไม่ได้เลยครับ แบบนี้ดีกว่า
ในอีกเดือนหนึ่งก็จะมาแล้ว
อีกเดือนจะมาแล้ว ขอบคุณมากมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
<laughs>
happy มากครับ
ซึ่งแต่ว่าพอตอนก่อนหน้านี้พี่ตู่บอกว่าจะแบบรับงานน้อยลงแล้วแต่วันนี้ก็ยังมาเดิน
ใช่ก็อยากอยากจะมาส่งทุกคนกลับบ้านด้วยเพราะว่าก็ไม่เคยมาไม่เคยมาเลยแล้วพอมีโอกาสได้มาก็แบบอยากอยากจะมาค่ะแล้วก็
ใช่
อยากจะแบบฝากละครเราด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ฝากละครของเราด้วยเพราะว่าหลายๆคนนึกว่าอุ้ยวันวันหยุดเรายังออกอากาศไหมนะคะก็คือเรายังออกอากาศอยู่สิบสี่
ออกอากาศครับ
สิบห้าเมษายนนี้ก็คือดูละครเราได้ค่ะ
ครับใช่ฮะ
ซึ่งตัวคุณแม่เป็นไงบ้างคะมันใกล้เข้ามาแล้วเพราะว่าเดือนหน้าคือกำหนดคลอดถูกไหม
ตอนนี้คือเริ่มตื่นเต้นเพราะว่า
ตื่นเต้นมาก ย้ายบ้านนั่นแหละ
เพิ่งเป็นแม่ครั้งแรกเนาะก็คือเพิ่งรู้ว่าของเด็กอ่ะ มันเยอะมากมันเยอะไปหมดแบบเป็นร้อยอย่างเลยมั้ง เยอะจนเยอะจนเรางงว่ามันเยอะอะไรขนาดนี้อะไรเงี้ยก็ตอนนี้กำลังกำลังเตรียมของค่ะเตรียมของเด็กเดี๋ยวต้องมีจัดห้องเด็กอะไรหลายๆอย่างด้วย
ใช่ฮะ ใช่ย้ายเข้าบ้านใหม่ด้วยครับ ก็เลยจะวุ่นวายนิดนึงช่วงนี้
หมดหมดไปหลายงบหลายเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
โอ้โห
อย่าไปนับเลยครับ
ไม่นับเลย
ให้มันผ่านไปเถอะ
<laughs>
คือคือเราก็ศึกษามาเยอะไหมว่าวิธีการเลี้ยงลูกยังไง
เอาจริงตอนนี้ไม่ศึกษาอะไรเลย
เนาะ
รู้แค่ว่า option ต้องมีอะไรบ้าง มีของอะไรเขาบ้าง
ไม่เขาอะไม่ศึกษาแต่นี่ก็ศึกษาเหมือนกันว่าแบบพัฒนาการของเด็กตั้งแต่อ่า
เอาคือเตรียมแค่ของไว้อย่างเดียว
เดือนหนึ่งเดือนสองเดือนเขาควรต้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็เป็นแบบแม่มือใหม่สุดๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะต้อง
ดีฮะใช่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 
เริ่มไป train เอ่อการอาบน้ำเด็ก
อ่
ใช่ครับใช่แต่เราก็
อะไรอย่างเงี้ย
า
จ้างพยาบาล ไว้หนึ่ง
อ่า
ใช่ใช่จ้างจ้างพี่เลี้ยงที่ที่เขามีความเชี่ยวชาญเลย
คนเลย จ้างพี่เลี้ยงไว้เลย
ซึ่งตอนนี้ก็ได้แล้วใช่ไหมคะเพราะ
ใช่ครับ ได้เรียบร้อยครับได้เรียบร้อยแล้วพร้อมหมดทุกอย่างแล้ว
ได้แล้วได้แล้วค่ะได้แล้ว
อ่า
รอแค่นี้แหละ
อ่า
ร้อยออกมา
ครับ
เตรียมเตรียมเสื้อผ้าเตรียมของเตรียม
ซึ่ง เออ
มีหมดทุกอย่างครับ
อะไร
เตียงเอยที่อาบน้ำโอ้โห
เสื้อผ้านี่เตรียมไปถึงไปถึงกี่ขวบแล้วนะ
ซื้อครั้งแรกถูกใจหยิบมาเลยอ๋อนี่เขาเด็กหนึ่งขวบ
เพราะ
อ่า
แล้วเราก็ไม่รู้
ก็ซื้อก่อนซื้อก่อน
<laughs> ซื้อตัวเบลเลอร์เลย
ใช่ฮะ
เขาบอกว่าถ้าเป็นเด็กอ่อนอย่าเพิ่งซื้อเยอะเพราะว่าน้องจะโตเร็วไง
เออ
แต่ตอนนี้คือเรา
แค่ไหนแล้วครับ
แล้ว
ฉ่ำมาก
ซื้อไปเต็มไปหมดอันไหนน่ารักก็คือซื้อไว้ก่อน
มีชุดก็อดซิลล่า มีชุดสัตว์ประหลาดเต็มไปหมดเลยอะชอบมาก
เออแต่ว่าลูกเป็นผู้หญิงนะคะ
ไม่มีปัญหา
เตรียมแต่งตัวให้ลูกแล้ว
สนองนิดพ่อเลย
อยากแต่งตัวให้ลูกมากแต่ว่าแต่งเป็นแบบอะไรนะแซนด์วิชอะไรของเขาก็ไม่รู้อ่ะ
อยากแต่งตัวมาก เอออยากไปซูชิไปแซนด์วิชเป็นอะไรแบบ
เออ
คุณพ่ออยากให้เป็นให้เป็นของกิน
ไปเรื่อย ไปของกินชอบ
คุณแม่อยากให้เป็นแฟชั่นแนวไหนครับ
ใช่ท่าน
วันก่อนแม่หยิบมามีกระโดงหลังด้วยอะไรของแม่เนี่ยเดี๋ยวก่อนนี่มันชุดก็อดซิลล่าแม่ฮะแม่บอกเตรียมไว้
เตรียมไว้อยากให้เขาจริงๆก็คือได้หมดเนาะ
เยอะมาก ใช่ได้หมดได้หมด
ได้ได้หมดได้หมดเพราะว่าตอนนี้กะไซส์เขาไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่า
ใช่
baby ก็เกินเกณฑ์มานิดนึง
ใช่
อ่า
คือแบบตัวค่อนข้างใหญ่
ใช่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 
เพราะตอนแรกคนแรกคนเห็นท้องนึกว่าแฝดเพราะว่าท้องใหญ่มากแต่ไม่
ค่ะ
<laughs> baby ตัวใหญ่
โหตัวใหญ่มากอายุเกินน้ำหนักเกินเกณฑ์ไปเยอะเลย
เพราะว่าคุณแม่บำรุงดีเกินหรือเปล่า
โชคดีที่เขากินแล้วลงลงลูก
ลงลงลูก
เพื่อนผมตอนท้องหนักขึ้นสี่สิบห้าโลลูกออกมาสองโลแปดเพราะว่าน้ำหนักขึ้นเยอะเกินลูกขยับตัวไม่ได้โดนกดอยู่
เออเออ
แต่เนี่ยออกลูกลงลูกเต็มหมดเลย
คือล่าสุดที่ไปตรวจเนี่ยคุณหมอว่าอืมน่าจะถ้าเกิดอายุครรภ์เท่านี้น่าจะมาโลเก้าพอตรวจออกมาสองโลสาม
โลเก้า นี่เกือบสองโลสาม
โอ้ ถ้าอย่างนี้มันมันจะส่งผลต่อการคลอดไหมคุณแม่ตั้งใจจะคลอดแบบไหน
เราไม่ธรรมชาติอยู่แล้วฮะ
น่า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 จะต้อง
ไม่ธรรมชาติ
น่าจะผ่า
เป็นผ่าเพราะว่าอายุเยอะค่ะ
ใช่ใช่ใช่หมอบอกพุงกลมมาเลยกลมป๊อกมาเลยอะ
อืม
แบบน่ารักมากรอฟัด
มีกำหนดคลอดที่ชัดๆไหมคะว่าจะ
อ่ะ
พฤษประมาณกลางกลางพฤษภาค่ะ
ใช่ครับกลางพฤษภา
กลางๆเนาะ
ใช่
คือจริงๆเราวางไว้แล้วครับแต่เรายังมันมีผลกับชื่อที่เราตั้งไว้ด้วยเลยยังไม่กล้าบอกยังไม่กล้าบอกอะไรทั้งนั้นเพราะ
อ่ะ
อ๋อคือเลิกคือเลิก
ว่า ดูโลดูดูดูไว้ทุกอย่าง
คือคุณหมอให้มาว่าน่าจะเป็นช่วงตั้งแต่เก้าถึงยี่สิบสามเนี่ยจะจะคลอดได้หมดเลยในในช่วงนี้เราก็รออยู่ว่า จะจะได้แต่เราเป็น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 เลิกผ่าคลอดเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่าน้องจะ มาก่อน
เลยบอกคุณแม่ว่าถนอมหน่อยอย่าเพิ่งเดินเยอะอย่าเพิ่งอะไรเยอะอยู่เฉย
ไหม ถ้าช่วงนี้คุณหมอให้ไม่เดินเยอะแล้วไม่ไม่ให้ทำอะไรเยอะพอตอนนั้น เผลอทำกิจกรรมเยอะไปนิดนึงก็เข้า
ๆลูกก็เลยเหนื่อยตามไปหาไปโรงพยาบาลเลย
ไปโรงพยาบาลเลย
กลัวน้องไม่ดิ้นเห็นน้องนิ่งไปเลยเขาบอกเหนื่อยตามแม่แม่หลับลูกก็
หลับ
ตันไปด้วยเพราะเขา เก็บของที่บ้านใหม่เตรียมเซ็ตของ
อ่าอ่า
ขึ้นขึ้นลงลงทั้งวันอ่ะน้องคงงงอ่ะหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาในท้องก็เลย
ตอนนั้นก็คือน้องนิ่งเลย
นิ่งเลยตกใจเลยไปหาหมอ
นิ่งเพราะว่าตอนเนี้ยพอเราอายุครรภ์เยอะเขาจะให้นับลูกดิ้นใช่ไหมคะพอตอนนั้นเหมือนตั้งแต่เย็นอ่ะเขาไม่ดิ้น
ค่ะ อ่า
แล้วก็เอ้ยตอนกลางคืนปกติเขาจะดิ้นเยอะตอนกลางคืนเพราะเด็กจะตื่นตอนกลางคืนก็ไม่ดิ้นเช้ามาก็ยังไม่ดิ้นก็เลยบอกเขาว่าเอ้ยเนี่ยลูกไม่ดิ้นเลย
ไปโรงพยาบาลแต่เช้าเลย
ก็เลยรีบไปโรงพยาบาลเลยคุณหมอก็เลยบอกว่าเราทำอะไรเยอะเกินไปเหมือน
ไอพ่อก็ตกใจสุดขีด ใช่
ตอนช่วงที่เราทำอ่ะเขาอาจจะดิ้นแต่เราเรามัวแต่ทำนู่นทำนี่ไม่ทันไม่ทันไม่ทันรู้ว่าเขาดิ้นแล้วพอเราหยุดทำเขาก็เหนื่อยเหมือนกันเขาก็เลยนิ่งไปอะไรตอนแรกก็ตกใจมาก
ครับ
อันนี้นานหรือยังคะ
โหเพิ่งเพิ่ง <laughs> สองวันนี้แล้ว
สองวันที่แล้วครับ สองวันที่แล้ว
แล้ววันนี้วันนี้ก็ยังมาเดินอีกนะคุณพ่อ
แล้วมาแล้วก็มา
ใช่ เมื่อวานนี้เลยป่ะสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้แหละ
เมื่อวานไปหาหมอใช่ไหมเออใช่ใช่
เมื่อวานเมื่อวานนี้เลย
อืม
แทบแทบจะกรี๊ด
คุณพ่อเบรกเบรกคุณแม่ยังไงงานนี้
ก็ต้องสั่งเขาแล้วแหละว่าห้ามขยับเยอะทุกที่ถามถามทุกห้าทีลูกดิ้นเปล่าลูกดิ้นเปล่าถามตลอดเลยอะ
ก็เลย
เป็นความกลัวเลย
กังวลกังวล
อืม
กังวล เขารอมานานมาก
เอออ่ะหลังหลังจากนี้ถ้าสมมติว่าคุณแม่คลอดเราจะเบรกงานในวงการเลยไหมคะหรือยังไง
เที่ยว ไม่ครับผมหยุดงานไม่ได้ผมมีรายการประจำอีกสองรายการเพิ่มเข้ามานี่ก็ต้อง
อืม
ก็ได้แค่เดือนเดียวแหละครับห่างไปได้แค่เดือนเดียวแล้วก็กลับไปทำงานปกติครับ
อืมส่วนหนูก็ก็ก็ลาคลอดตตามปกติแบบของบริษัทเลยก็คือสามเดือนค่ะ
ครับแค่นั้นเอง
ก็ลาคลอดสามเดือนใช่
แต่มันจะมันก็จะมี moment แบบต้องคิดถึงลูกไงต้อง
นี่แหละ
แน่นอนเนี่ยเลิกงานรีบกลับบ้านเลยอ่ะ
ดูแลทำไงอ่ะ ติดบ้านเลยทีนี้
เดือนแรกต้องติดบ้านเลยติดลูกเลย ลูกสาวด้วยเอาให้ฉ่ำเลยอ่ะ
ลูกสาวด้วย
ก็มารอดูเนาะว่าจะวันไหนอะไรยังไง
ครับรอดูครับ ต้องตาโตแน่ๆเลย
โอ้โห ตรงไหนมาโต
คุณพ่อวาดฝันหน้าลูกไว้เป็นยังไงเหมือนเหมือนคุณแม่ไหม
เออคุณพ่ออยากได้
จมูกโด่งเหมือนพ่อแน่นอน
หรือว่ายังไง เอ้ย
อ่าจมูกโด่ง
ผมเห็นเห็นเห็นเอาเอาตาสาวแล้วบูบอบโอ้จมูกโด่งได้พ่อเลยแต่ปากเหมือนแม่เขาเลยแบบเป็นแบบ
อ่า
ไอจะจมูกเหมือนเขาแต่ว่าปากเหมือนแม่
อิ่มๆจะงอยจะงอย
อ่าแล้วแล้วนิสัยอยากให้ ไปยังไงดี
อย่ามาอย่ามาทำพ่อเยอะเลยลูกเอ้ย หาเกิน ขำเกินไป เดี๋ยวเป็นสาวมันจะแบบ
เอาถ้า ถ้าได้ถ้าได้เป็นคุณแม่มาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยโอเคไหม
ก็ไม่เอาหรอกพ่อมาหน่อยแล้วกันลูกเดี๋ยวเครียดเกินมาทางนี้หน่อยแวะพักหน่อยลูก อะไรแบบนั้น
ก็รอลุ้นเนาะ
ครับรอลุ้นดูรอลุ้นดู
โอเค
รอลุ้นดูขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ต่อเลยพี่ริว ไม่สัมภาษณ์ต่อเลย